ร้านอาหารรวมถึงงานบริการในห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อ ถือเป็นแหล่งงานที่สำคัญของนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อสร้างรายได้ในช่วงปิดภาคเรียน แต่ค่าแรงที่ได้รับมีไม่มากนัก หากเทียบกับค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ก็เป็นรายได้ที่ช่วยจุนเจือในยามขัดสน
ก็ก็ดีค่ะที่รัฐบาลช่วยส่งเสริมให้เด็กมีรายได้ระหว่างเรียน
หลังกระทรวงแรงงานเดินหน้านโยบายขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ สามร้อย บาท ส่งผลให้คณะกรรมการค่าจ้างพิจารณาปรับขึ้นค่าจ้างรายชั่วโมง จากเดิม สามสิบ บาทต่อชั่วโมง เป็น สี่สิบ บาทต่อชั่วโมง โดยจะออกเป็นประกาศคณะกรรมการค่าจ้างเรื่องอัตราค่าจ้างรายชั่วโมง สำหรับนักเรียนนิสิตและนักศึกษา ฉบับที่สอง ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง มกราคมที่จะถึงนี้
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ย ลูกจ้างทั่วไปได้ปรับค่าจ้างขั้นต่ำเป็นวันละสามร้อยบาททั่วประเทศ คณะกรรมการค่าจ้าง ก็มีความเห็นว่า งานของนักเรียนนักศึกษาซึ่งเดิมเคยกำหนดเป็นรายชั่วโมงไว้ชั่วโมงละสามสิบบาทนั้นก็น่าจะมีการปรับด้วย ก็เลยลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าจะให้มีการปรับค่าจ้างรายชั่วโมงของนักเรียนนักศึกษาเป็นวันละสี่สิบบาทตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเช่นเดียวกัน
ขณะที่ผู้บริหารร้านไอศกรีมสเวนเซ่นบอกว่าการอนุมัติค่าจ้างขั้นต่ำจากชั่วโมงละ สามสิบ บาทเป็น สี่สิบ บาท ไม่มีผลกระทบมากนัก เนื่องจากร้านสเวนเซ่นในสาขากรุงเทพมหานคร ได้มีการจ่ายค่าจ้างเกินกว่าที่กระทรวงแรงงานกำหนดอยู่แล้ว โดยจ่ายอยู่ชั่วโมงละ สี่สิบ บาท ส่วนสาขาต่างจังหวัดยังคงจ่ายขั้นต่ำชั่วโมงละ สามสิบ บาท โดยพร้อมจะปรับขึ้นค่าจ้างตามที่กระทรวงแรงงานกำหนด เช่นเดียวกับนายจิรวัฒน์แต่งเจนกิจผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรบุคคล บริษัทแม็กไทยจำกัด ผู้บริหารร้านแมคโดนัลด์บอกว่า การปรับขึ้นค่าแรงไม่กระทบมากนัก เพราะมีการจ่ายค่าจ้างเกินชั่วโมงละ สี่สิบ บาทอยู่แล้ว ไม่เพียงค่าแรงที่เพิ่มขึ้นเท่านั้น หากข้อบังคับในการจ้างนักเรียนพาร์ทไทม์ยังมีความชัดเจนหลายข้อ เช่นนักเรียนนิสิตนักศึกษาต้องใส่เครื่องแบบชุดนักเรียน นักศึกษาในเวลาทำงานและห้ามไปทำงานในสถานที่เล่นการพนัน สถานบันเทิงยามค่ำคืน อาบอบนวด เพราะอาจทำให้เด็กเสี่ยงต่อการถูกชักจูงไปในทางที่ไม่ดีได้ นอกจากนี้ยังกำหนดเวลาในการทำงานได้ไม่เกินวันละ สี่ ชั่วโมง ส่วนช่วงปิดภาคเรียนสามารถทำงานได้ไม่เกินวันละ เจ็ด ชั่วโมง ทีมข่าวคุณภาพ